รีบจบกันเลยดีกว่า รีบจบกันเลยดีกว่า มาเพื่อนมา โอ้ย รีบจบมันไวๆ
Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมอยู่ใน PB Server Thailand แล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผม นะครับผมเห็น PB Server ไทยอัปเดตนะครับ มันมีไอเทม เรียกได้ว่ามาใหม่ใช่ไหมเออแล้วก็ซีรีส์เป็นอะไรที่ แค่แค่แบบว่าไง แค่รู้ว่าซีรีส์นี้มานี่คือกูตกใจมาก <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือซีรีส์เรียกแบบสุภาพไพเราะ ทั่วไปนะครับผมเรียกว่าซีรีส์ แบบเอาแบบไทยๆเลยนะตะกรวดอ่ะเออซีรีส์ตะกรวดนะครับผมหรือเอาแบบ อย่างไงชื่อซีรีส์ที่ต้องอ่านแบบว่าภาษาอังกฤษก็คือซีรีส์คอมมานโดนั่นเองนะครับผมหรือเรียกติดปากเลยแบบว่าภาษาแบบพื้นบ้านเลย <laughs> ซีรีส์ตัวเหี้ยนะ <laughs> เออเนี่ยจริงๆนะคือนี่คือซีรีส์คอมมานโดนะครับเออหรือเรียกว่าซีรีส์ตะกรวดนะครับผมคือแบบว่า ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันคือซีรีส์นี้นะครับแต่เห็นภาพโปรโมทของ PB Garena Thailand ตรงหน้ากดเริ่มเกมของ Garena มันก็โอเคไม่เถียงนะครับผมแล้วก็มีไอเทมอะไรก็ไม่รู้เขาว่ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปรอแล้วกันนะครับผมเย็ดโด ด่าอะไรเนี่ยโอ้สุดยอดเลย นี่มันสวนสยามทะเลกรุงเทพเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตกใจมากเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ใครจะยิงโดนวะ หืม นี่ซองซอมบี้ของโครไม่ต้องเก็บไปโอ้ด่านนี้หลายทางมาก โอ้นี่มันด่านสวนสยามทะเลกรุงเทพ <laughs> ไอ้เหี้ยมี มีน้ำไม่เล่นด้วยไงมันคือด่านอะไรสวนสนุกเหรอเนี่ย ด่านสวนสยามชัดๆนะครับดูก็รู้ แต่ที่ดูรู้คือมันไปทางไหนต่อกูหลงทางแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีใช่ไหม โอ้หลังเข้าไอ้สัตว์ ไอเทมสเปรย์ทำอะไรได้ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยนะ ปาเบิร์ดไปแล้วอ้าวผิดเกมโทษโทษโทษนึกว่า เอส เอฟ อืม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ sniper เนี่ยด่านมันงงแม่งมันไปทางไหนบ้างกูยังไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ยมึงตุ๋ยตุ๋ยกว่าตุ๋ยกว่า เฮ้ยกูงงด่านเนี่ย เจอใครกูก็ยิงอ่ะเอาให้หมดอ่ะเอ้ยเดี๋ยว หน้าก็มีหลังก็มีเรียบร้อยกูเสร็จอีกโอ้โหด่านมันเจ๋งดีว่ะแต่แม่งไม่เจ๋งตรงที่แม่ง รูมันเยอะเกิน <laughs> ไม่ใช่รูมันเยอะเกิน มันเป็นทางที่แบบว่ามองมองแบบว่าไงมองยากหน่อยว่ามันมีช่องมีอะไรเยอะมากเลยตอนนี้ นะครับโอเคนะ ฟ้าเบิดไปแล้ว อย่าเข้ามาหาเขา เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ยเฮียโดดมาโดนระเบิดไอสัตว์โอ้โหมันเยอะจริงๆพี่ตะตัวจริงไหม <laughs> ตัวจริงไหมด้วยนะ หอหีบไปไหนล่ะลูก ไม่ใช่หรอกไม่ได้จะสอนอะไรหรอกแต่แบบ คนอื่นอ่านมันก็งงอ่ะอืมเพราะฉะนั้นต้องแบบพิมพ์ไม่ถูกต้อง อืม อืม ชอบเหลือเกิน ปาเบิดไปครับ ศัตรูอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้เลยเนี่ยดูดิ เรียบร้อย มาตรงๆนี้ก็เออเออเอออ้าว อุ้ย สวยงามอ่ะ อุ้ย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อดเลยตัวเมื่อกี้อุตส่าห์มาข้างๆเนี่ย ตัวนี้เลยเนี่ยโอ้ยด่านใหม่มันแค่ <laughs> เออแปลกตาดีว่ะใช่ไหม โอเคเราก็เล่นไปแล้วนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นกันนะ ว่าด่านใหม่เนี่ยมันก็เจ๋งดีนะครับผมแต่เขาว่าเนี่ยอ๋อกด พ่นสเปรย์นี่คือกดตัว Y นะจ๊ะโอเค เอ้ยกด Y มันจะได้ยินเสียงไอ้นี่ด้วยนะเสียงเอ่อแบบว่า เขย่าสเปรย์อ่ะ อืม โอ้ถือว่า PB อัปเดตมาใหม่ ในหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เอ่ย ไอเทมใหม่เอ่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพื่อนได้ช่วยป่ะ ไม่ต้องช่วยหรอกโอ้ยโอ้ยซอมบี้ว่ะ ซอมบี้ว่ะซอมบี้ว่ะฝั่งตรงข้ามเล่นซอมบี้อ่ะ อ้าว เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้เลือดโกร เลือดโกรดูเลือดกูซิ ไม่รอดแล้วแหละไอ้เหี้ย ตดก็ตายแล้วครับเลือดเหลือสิบหก โอ้มันวางบีเหรอ แต่ตดก็ตายแล้ว สับสนนะครับผมเกมนี้เนี่ยลืมบอกตั้งแต่คลิปเอ้ยลืมบอกตั้งแต่ด่านที่แล้วเลยนะ สับสนนะเจ๊บอกเลย เฮ้ยซอมบี้ขึ้นบนละ ลูกซองใจเย็นลูกซอง เรียบร้อยเหลือตัวหนึ่ง เพื่อนใจเย็นนะอย่าให้ อยู่ข้างในครับเพื่อนครับใจเย็นนะ อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย หน้ากากกระเด้งด้วยเนี่ยเพื่อนระวังนะ วางปุ๊บแตกปั๊บ เรียบร้อยโอ้โหมันเป็นทีมมันจะไปมันจะไปเรียบร้อยอ๋อก็เท่ไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อของเล่นใหม่ชอบเลย <laughs> ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ มันมีช่วงเวลาในการสเปรย์ด้วยใช่ไหมแบบว่ากี่วิเนี่ยถึงจะใช้งานได้น่ะ อุ้ย โอ้นึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยพ่นโอ้เย่โคตรเท่พ่น พ่นเรียบร้อยอย่างเท่อะครับ พ่นพ่นพ่นเรียบร้อยโอ้พอไอ้เหี้ยติดเล่นมากเกินไปเนี่ย เห็นไหมพอเราก็ ไม่ได้เล่นดีๆเลย กูโดนยิงตายไปเมื่อกี้นี่พ่นอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้นี่ติดเล่นมากไปหน่อยเล่นสเปรย์มากเกินไปอะ <laughs> นี่กูจะจะเล่นอีกนะเออ โอ้โถ จะมาวัดกับพี่เหรอจ๊ะ ประเด็นคือพี่สับสนด้วยนะจ๊ะ โอ้ตัวนี้กูยิงไม่โดนอีกอะ ลวง เฮ้ยมันวาง เอ ว่ะ อยู่ใน เอ อยู่ใน เอ เพื่อน อุ้ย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 เยอะ โอ้อะไรวะ ติดเล่นมากเกินไปอะตอนนี้ตรงๆเลย ติดเล่นสเปรย์มากเกินไปอะครับ ไอ้ตอนนี้เราเป็นฝั่งดันบ้างเดี๋ยวดูดิว่าเราจะสู้กับพี่ยศดาวสองคนนี้ได้หรือเปล่าล่วงแล้วหนึ่งครับผม ข้างหน้าหน้าระวังหน้าระวังแหมไม่มี แม่มีซองซอมบี้มันก็ เหมือนกันมันก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวห้องยศบ้างกู หัวซองไม่ยั้ง ของจริงคนนี้มาเพื่อนมาเรามาแล้วมาพร้อมกัน โอเคระวัง ระเบิดเลยนะเพื่อนนะ มาแล้วครับใกล้ๆเลย ใช่ปะ หน้าเหล่าจริงๆเลยตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้นี่ในหัวแม่งมีความคิดสองอย่างเหล่าดีไม่น่าหรือยิงดีกว่านะ เพื่อนระวังเพื่อนหัวแตกมึง โดดเข้าไปกูว่าแล้วไง สวยว่ะโหทีมงานคุณภาพ ตายเพื่อนตายโอเคเพื่อนมันยิงกูไม่ได้ยิงจะแอคทำไม <laughs> กูจะแอคทำไมเนี่ย โอเคพี่วันเฮ้ยตอนนี้เหลือพี่หนึ่งดาว พี่หนึ่งดาวอยู่ไหนนะ หืม พี่หนึ่งดาวมึงยิงใครได้ยิงเล่นปะเนี่ย ไม่เอานะอย่ายิงเล่นเดี๋ยว อืม เรียบร้อยเรียบร้อยพี่หนึ่งดาวบินครับผม โอ้ เฮ้ย คิดถึงสเปรย์ละเดี๋ยวจะไปเล่นสเปรย์หน่อยสเปรย์ โอ้ยดูฝั่งตรงข้ามครับยศดอกยศเอ้ยไม่ใช่ยศดอกอย่างเดียวนี่หว่ายศดาวสามสี่ตัวที่เข้ามาสเปรย์ <laughs> โอ้ชอบชอบชอบ เออ ไม่ได้ช่วยอะไรให้กูเล่นเก่งกันเลยสเปรย์เนี่ย โอ้ก็จะโถมเอบนใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยหัวแตกหัวแตก ออกไปได้ตายกันแน่นอน เรียบร้อยโหทีมกูนี่โดนซองซอมบี้เก็บไป หลายตัวมาก หัวแตกโอ้โหเม็ดเดียวไม่ต้องสับด้วยอ่ะแต่กูยิงยิงโดนยศบ้างไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงโดนตัวหลักยศดาวเลย หลังไม่มีนะ ไปดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยช็อต มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยของจริงว่ะใครวะเนี่ย โอ้ไม่ตายหลังเข้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้มึงถือ sniper อยู่เนี้ย ไอ้สัตว์ ข้างหน้าหรือเปล่า เห็นวิ่งจับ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 อยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยกู กูกดสับแต่กูไม่กดยิง ไม่ตายด้วย สวยงามเพื่อนยิงไม่โดน หรือเปล่า โดนปะ อ้าวเฮ้ยผมยิงกี่เม็ดวะเมื่อกี้ สองสามเม็ดปะ มันไม่ตายปะ ข้อง <laughs> กูข้องใจมากเลยอะ เรียบร้อยเรียบร้อย พี่จะทำอะไรทีมผมมาครับ เดี๋ยวดูหลังดูหน้าก่อนเมื่อกี้โดน ใครต่อใครแม่งหลอยตูดไอ้เหี้ยตั้งกี่ที เรียบร้อยดังบัวนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งดาวอีกหนึ่งตัวนะเจ๊ อยู่ไหนเอ้ย อยู่ไหนวะ แม่งหายสาบสูญไปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ได้ไอ้สัตว์อีกแล้วกูกดสัตว์แต่กูไม่กดยิงเนี่ย รีบจบกันเลยดีกว่า รีบจบกันเลยดีกว่ามาเพื่อนมา โอ้ย รีบจบมันไวๆมันก็ดี อีกวินนึงมา อันนี้ได้จังหวะดี มึงปาระเบิดกันแล้วมึงก็ถอยออกมาเนี่ยคืออะไรเนี่ย อ่ะกูได้เฉย เอาแตกเลย แตกเลย อ่ะรอเนี่ยแหละเดี๋ยวรอเนี่ยแหละอืม โอ้ยกูวิ่งไปแล้วแม่งตั้งฉากรอกูพอดีเลยเนี่ย หมดทีม ผมว่าทีมเราต้องทำได้แน่นอน เฮ้ยต้องทำได้ดิไม่ให้เขาเก็บหมดอย่างเงี้ยเออทีมกูทำได้ ปะโถเก่งกับทุกตัวเนี่ยสองดาวก็อยู่ วี เอส หนึ่งดาว เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนใกล้แล้วนะ สงสัยสองดาวคนนี้นี่เขาซ้อมทีมแน่นอนเนี่ยใส่เบเล่มาเล่นน่ะ โอ้ยเอาวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วชิบหายหมด เออเป็นไงล่ะทีมงานมันคุณภาพมันสุดยอดปะถูกก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับผมว่า PB ถือว่าเป็นการอัปเดตที่เรียกได้ว่า เยอะนะผมไม่เชิงว่ายิ่งใหญ่อะไรมากมายก็คือแบบว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมาก็คือ ด่านใหม่นะผมที่เราเห็นเลยนะผมแล้วก็ สเปรย์นะครับผมมันก็คือแบบว่าแบบว่าแบบยังไงมันไม่ตัวละครเรามันไม่ได้ถือแบบสเปรย์ไปฉีดนะแต่แบบว่าเออมันก็ฉีดใส่กำแพงเดินเข้าไปใกล้กด Y ฉีดใส่กำแพงนะครับก็เป็นลายที่เราซื้อมาก็ ลายมันยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะสำหรับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่และฉีดไปมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะฮะมันไม่ได้อะไรเลยแบบฉีดไปเพื่อความเมามันนะครับผมแล้วก็ เรื่องเครื่องประดับนะครับผมมาใหม่นะครับผมเครื่องประดับมันก็มันมาแรกๆมันก็ดูเท่หลังๆมันก็ยังไงก็ไม่รู้นะเออตรงๆเลยแล้วก็ซีรีส์ซีรีส์ใหม่ <laughs> ซีรีส์ซีรีส์คอมมานโดนะหรือซีรีส์ที่ชื่อไทยเรียกกันว่าตะกรวดนะครับผมหรือที่เรียกแบบพื้นบ้านเลยตัวเฮียนั่นเอง <laughs> เออพื้นบ้านเลยเราเรียกตัวเฮียนะครับผมอืมแต่เรียกแบบว่าสุภาพสุภาพก็เรียกว่าตะกรวดนะครับผมนะ ก็ถือว่ามันอัปเดตเป็นอะไรที่ก็ดีแล้วล่ะที่มีอัปเดตที่เยอะแบบนี้ดีกว่าแบบ แบบยังไงอาทิตย์หนึ่งอัปเดตหนึ่งครั้งมาแค่ซีรีส์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ตันโปรรู้สึกว่าโปรก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับผมก็ยังไม่เจอโปรเลยแต่ก็ถ้าแต่ถ้าใครเจอก็ นะลองคอมเมนต์กันดูหน่อยนะครับผมว่าเจอเยอะแค่ไหนนะครับผมโอเคนะครับผมส่วนเรื่อง คิว แอนด์ เอ นะครับผมก็แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าอันนี้ของจริงแหละคลิปหน้ามาบอกเลยนะครับผมว่า คิว แอนด์ เอ นั้นกิจกรรมเอ้ย กติกาเราจะทำยังไงนะครับผมว่าเออมีกติกามีแบบว่ามีข้อจำกัดในการถาม นะครับผมหรือยังไงอะไรยังไงก็จะมาบอกอีกทีในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ส่งผมขึ้นแสนซับมาขนาดนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมนะผมจะสัญญานะผมว่าจะ ลงคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูกันอย่างสนุกๆและจะไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ